ชะตากรรมของแต่ละคน หนักเบาแตกต่างกันไป สำหรับครอบครัวนี้ เริ่มจากลูกสาวทั้งสองคนที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก แต่ก็มาพิการทางสติปัญญาตั้งแต่เกิดทั้งคู่ ปู่ของเด็กๆวันนี้ก็มาป่วยด้วยโรคข้อเข่าเสื่อม เดินไม่ค่อยสะดวก ก็จะมีแต่นายณรงค์พ่อของเด็กๆที่เป็นเสาหลักของบ้าน แต่ต้องมาประสบอุบัติเหตุจากถังน้ำมันระเบิดทำให้ร่างกายพิการไม่สามารถทำงานหนักได้เลย
ออกพื้นที่มาทำงานได้พบปะกับครอบครัวนี้ก็ หลายต่อหลายครั้งนะคะ เห็นความลำบากก็คือ เป็นผู้พิการทางครอบครัวอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีแม่บ้าน มี ลูกๆพิการอยู่สอง คนนี้ก็ รู้สึกว่าเห็นสองคนนี้พิการแล้วลูกๆนี่ก็คือเรารู้สึกว่ามันยังลำบากอยู่ แต่พอมาเห็นคุณตาแล้วก็คุณพ่อของเขามาพิการอีก ก็มองดูว่าทั้งหมดเป็นผู้พิการ
การผ่านไปในแต่ละวันของครอบครัวนี้ลำบากเหลือเกิน เพราะวันนี้เสาหลักของบ้านต้องมาประสบเคราะห์กรรม กลายเป็นคนพิการ
หน้าที่ผมไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นหรอกนะครับ แต่บังเอิญ พวกเขาเป็นจังหวะเขาพักกินข้าว บังเอิญผมเดินผ่านไป ถังน้ำมัน ตัวตัดลมมันเสียครับ ผมก็เลยจะเดินไปปิดถัง พอดีมันก็ระเบิดทันที โอ้ผมก็ลอยครับ <coughs> ลอยไปตามแรงระเบิดแรงลม อยู่ห้อง ICU 4 เดือน 9 วัน แล้วก็อยู่พักฟื้นห้องพักฟื้นอีก2 เดือน รวมแล้วอยู่6 เดือนกว่าในโรงพยาบาลภูมิพล
วันนี้นายณรงค์ต้องมาประสบกับโรคลิ้นหัวใจรั่วอีกด้วย รายการบุญไม่จำกัดจึงวอนขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ ช่วยสงเคราะห์ครอบครัวนี้ด้วย บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุน 10,000 บาท คณะผู้บริหารร่วมสมทบ 10,000 บาท ผู้มีจิตเมตตาร่วมบริจาค 3,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับครอบครัวนายณรงค์ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป